ซิตี้หวานเจี๊ยบเป็นไปตามบทวิเคราะห์บทวิพากษ์วิจารณ์ทุกอย่าง วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ยังอยู่กับเบนซ์เทพบอลเหมือนเช่นเคยครับ เรามาเจอกันวันนี้ อาทิตย์ที่ 25 มกราคม 2569 ครับ หยิบยกมาพูดคุยกันเหมือนเช่นเคยหนึ่งคู่ที่น่าสนใจสำหรับเมื่อวานนะครับ ให้ซิตี้ไปก็พอดีคำเป๊ะๆเลยครับ ชนะวูฟแฮมตันไป 2-0 วันนี้มาว่ากันต่อครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ1บิ๊กแมตช์ที่น่าสนใจครับ คิกออฟเวลา 23:30 น.จะเป็นเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลครับ วันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ก่อนเกมเขายกให้อาร์เซนอลครับ วันนี้เล่นในบ้านถิ่นฐานตัวเองด้วยจุดและแนวต้านเปิดมา เหนือกว่าแมนยูพอประมาณ ง่ายๆครับวันนี้อาร์เซนอลต้องบังคับชนะไปก่อนค่อยจะได้ยิ้ม แต่ได้ยิ้มเพียงครึ่งเสียงเท่านั้นสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้ เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปบวกกับกระแสต่างประเทศ เบนแนะนำให้เลือกเชียร์อาร์เซนอลครับ นัดล่าสุดอาร์เซนอลครับบุกไปถล่มอินเตอร์มิลานในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์มา 3-1 การันตีการผ่านเข้ารอบติด 1 ใน 8 แบบอัตโนมัติในรอบลีกเฟสเป็นที่เรียบร้อย แมนยูผลงานนัดแรกภายใต้การนำทีมของไมเคิลคาริกอาจจะดูดีก็ตามจริงครับ คือการเปิดบ้านชนะซิตี้แต่วัดกันด้วยเกรดฟุตบอลณปัจจุบัน ระหว่างอาร์เซนอลกับแมนยูยังเป็นอาร์เซนอลภายใต้การนำทีมของมิเกลอาร์เตต้าที่ดูดีกว่า ไม่ว่าจะดูดีกว่าทั้งคุณภาพในเชิงลึก ไม่ว่าจะดูดีกว่าทั้งเกมลุกเกมรับ วัดกันปอนต่อปอนแล้ว ยังไงมองว่าวันนี้อาร์เซนอลน่าจะกดแมนยูอยู่ แนะนำเชียร์อาร์เซนอลครับ เล่นในบ้านถิ่นฐานตัวเองจะเปิดบ้านเบียดชนะเป็นอย่างน้อย สวยจัดๆและสวยมากๆจัดไป